เข้ารับการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากลในระดับ ค่ะก็ขอกล่าวคำว่าต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะ
ดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้มีโอกาส ได้รับ เกียรติจากคณะกรรมการ ได้เข้ามาดูแลได้เข้ามาชี้แนะ ได้เข้ามาแนะนำ ในโครงการ พิเศษของโรงเรียนกมลาไสยมาตลอดน้ำก็ไม่มีดื่ม อาจารย์ปราโมทจำได้ <laughs> สมัยนั้นอาจารย์ปราโมทกับผอ.มือซ้ายจับหนังสือ
การโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์นะครับ ท่านผู้อำนวยการเทิดเกียรติขันธ์พิมูลครับเป็นประธานกรรมการครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์รองประธานกรรมการนะคะท่านกนกรัตน์สิริค่ะ
ท่านที่สามนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านสงกรานต์พันโนราชนะครับเป็นกรรมการครับ
ค่ะและท่านต่อไปนะคะท่านศึกษานิเทศคณะกรรมการและเลขานุการค่ะท่านวิทยาศรีชาติค่ะ
และท่านสุดท้ายนะครับ เป็นท่านคุณครูทานทิพย์จันทรนิมะนะครับเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกมลาไสยนะครับท่านผอ.ภูลศักดิ์เสมฤทธิ์ครับผม
ค่ะและท่านต่อไป
ท่านรองผู้อำนวยการประสบสุขเกียรติอนันต์ครับ
ท่านรองผู้อำนวยการนิตยา
ทรงมงคลรัตน์
ทรงมงคลรัตน์ค่ะ
และท่านรองทเวศสอนรบศึกครับ
ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้อำนวยการประยงครูพลอยที่เคารพอย่างสูง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกมลาไสยท่านรองคณะคุณครูที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พวกเรา นะครับเป็นคณะกรรมการ ที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือสพฐ เข้ามาติดตามและก็ตรวจเยี่ยม แต่สุดท้ายก็คือจะประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัล คุณภาพแห่งคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเรียกเป็นชื่อย่อว่าเป็น OBEC QA แต่ก่อนที่พวกเราจะผ่านระดับ OBEC QA เนี่ยพวกเราจะต้องผ่านการประเมินในระดับ SCQA ซะก่อน ท่านก็ได้นำเสนอเริ่มจากหมวดที่ 1 หมวดที่ 1 ก็คือการนำองค์กร การนำองค์กรนี่ให้นำเสนอโดยผู้อำนวยการ
ขั้นพื้นฐานด้วยก็คือ 1 ก็คือการสร้างทีมงาน ประสานเครือข่าย กระจายอำนาจการจัดการ ปรับปรุงพัฒนาด้านอาคารสถานที่ เน้นงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เท่าเทียมกัน และได้มาตรฐานสากล นี่คือแนวการทำงานที่ผมนำเสนอใน ที่ผมขอย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนกมลาไสยด้วยนะครับ
รูปแบบที่การจัดความสำคัญ นะครับลำดับความคิด
ซึ่งจะใช้ระยะเวลา 3 ปีนะครับต่อ 1 แผนนะครับ ซึ่งก็จะมีกระบวนการ ดังที่เป็นในสไลด์นะครับ ก็คือจะมีการเตรียมการ
โรงเรียนกมลาไสยนะครับ ตัว Input เรานะครับในด้านของนักเรียนและครูมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ตัวป้อนที่ 1 ก็คือนะครับ ตัวป้อนที่ 1 นะครับก็คือนักเรียนนะครับ
การวิเคราะห์การวัดแล้วก็ ปรับปรุงผลการดำเนินงานนะครับ ส่วน 4.2 นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือการจัดการความรู้
การเตรียมบุคลากรให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ในกรณีที่ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ โรงเรียนของเรามีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการ เตรียมความพร้อมในการสอนออนไลน์นะคะ เช่น การอบรมการใช้ Google Classroom ค่ะ การใช้ Google Meet ในการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้บุคลากรในโรงเรียนของเรา
อยู่ 2 หัวข้อหลักนะคะก็คือความผูกพันและผลการปฏิบัติงานของบุคลากรค่ะ2นะคะคือการพัฒนาบุคลากรและผู้นำค่ะประการแรกนะคะความผูกพันและผลการปฏิบัติงานของบุคลากรค่ะ ร่วมมือพัฒนานำความรู้เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากลและนี่คือวัฒนธรรมขององค์กรของโรงเรียนกมลาไสยนะคะที่จะกล่าวถึงในข้อที่1ค่ะ
จากนั้นนะคะอันนี้เป็นแผนผังที่จะให้เห็นโครงสร้างของกระบวนการออกแบบระบบงานนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น3ส่วนอย่างที่เรา